ก็สวัสดีด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Delta Review กับการรีวิว VGT BT 14-2 DY
ดีว่าอพอคริฟา
Apocrypha แทน Dark Irregular จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
เป็นยังไงไปดูเลยครับ
ปิดขึ้นมา เริ่มกันที่ใบแรกนะครับผมนะ Werewolf and Geyser คิโง่โง่
คี คิดิ
ตัวต่อไปนะครับผม Spirit Unwriter skill คือ Active rear guard นำ unit นี้เข้า soul เลือกการ์ดของคุณ1ใบ unit นั้นบวก 3,000 จนจบ turn
ใบนี้ฮะดีมากใช้แทน stand แมวได้ ถ้าเกิดคุณไม่มี stand แมวนะ
ขึ้นมาพับ stand แมว ก็อันนี้ครับผมนะ Vamfred Informant skill คือ Active ช่อง rear guard Gen Break 1 Darkness นะครับนำ unit นี้เข้า soul ถ้า vanguard ของคุณเป็นเกรด4จั่วการ์ด1ใบ เลือก rear guard ของคุณ1ใบ unit นั้นบวก 3,000 จนจบ turn นะครับ
ค่อนข้างดีครับผม แล้วก็
ต่อไปครับผมนะ สาวกแห่งอามอนอบิซึมลัสนะครับเป็นฮิวสามัญครับผมนะ
จะบอกไว้ก่อนนะฮิวใบนี้ติดอาร์มอนนะ ใครเล่นอาร์มอนต้องซื้อบล็อกนี้ครับผมเพราะมันคือการ์ดใบเดียวที่ติดอาร์มอนในบล็อกนี้
ฮะ ถึงแม้จะสายอามอนจะดูอาพับนะฮะ
<laughs>
คุณก็ต้องเสียเงินต้อง400กว่าบาทเพื่อเอาไอ้มันใบเดียว
ครับผม ตามนั้นนะ โอเค
โอเคครับผมนะ ตัวต่อไปคือซักคิวัตแห่งจิตลิษยานะครับ skill คือ auto เมื่ออยู่นี้เข้าสู่ช่อง rear guard ถ้า vanguard คุณมีความสามารถ Darkness คุณสามารถเปิดดูการ์ด5ใบบนสุดนะครับ และก็ถ้าทำนะครับนำการ์ดเกรด1หรือสูงกว่าที่มีความสามารถ Darkness ไม่เกิน2ใบ จากนั้นนำเข้า soul และสับกองการ์ดนะครับ อีก skill คือ Continue ช่อง rear guard Gen Break 1 Darkness unit นี้ได้รับ 2,000 นะครับ
ค่อนข้างเก่งครับผมใบนี้
อ่าฮะ
เอาถ้าใครไม่มี Demonted Executioner ใช้ใบนี้แทนได้
ขึ้นภาพดิมันเต็ดมา
จะบอกไว้ก่อนนะ Demonted อยู่บล็อก8นะผม
ครับผมนะ ซึ่งหายากใช้ได้
ใช้ได้นะต่อเลยครับผม
โอเคครับ ตัวต่อไปครับผมว่า Forcing Vampire skill คือ Continue Vanguard rear guard และช่อง Guardian นะครับผมนะ skill คือ Gen Break 1 Darkness ถ้าจำนวนการ์ดใน soul ของคุณ 4 ใบหรือมากกว่า unit นี้ Power บวก 2,000 และ Shield บวก 5,000 นะครับ และได้รับความสามารถ Intercept จากนั้นถ้า vanguard ของคุณมีความสามารถ Darkness และจำนวนการ์ดใน soul คุณ 8 ใบหรือมากกว่า unit นี้ Shield บวกอีก 5,000
ถามว่าได้ใช้ไหมก็ไม่ได้ใช้ ใบนี้ ขอพูดกันนะครับผม
ครับผม
ค่อนข้างเก่งครับ จะไปยังไงลายเอ็กซ์มาเลยผม
ตัวนี้นะฮะอย่าเพิ่งผมขอบอกว่าตัวนี้คล้ายๆริวเกต3ของรอยอนนะครับผมนะ
ครับผม
รอยอนสาย Blaster
เรามาเจอกับน้องแมวนะครับผม
มาแป๊บน้องเสือน้อยครับ Vertical Plunderer skill คือ Continue ช่อง rear guard Darkness ใน turn ของคุณถ้า vanguard ของคุณมีความคำว่าชาลาฮอตในชื่อการ์ด unit นี้บวก 1,000 ตามจำนวนการ์ดใน soul ค่อนข้างเก่ง
ถ้าโซถึงประมาณพอ15ใบมันก็ประมาณ boost ได้22,000แล้ว
โคตรแรงเลยครับ
แล้ว boost van ถ้าสมมติ van ตอนนั้นยืนเป็น26,000ก็จะเป็นตี48,000เอ้ย40,000 48,000หมดละเก่ง
เรียกว่าเป็น concept ของ deck นี้เลยตีให้แรงเลย
ครับผม ตีให้แรงและห้ามการ์ดด้วยฮะ
ตัวต่อไปนะครับผมนะ นางฟ้าตกสวรรค์แห่งการตัดสัมพันธ์อะคราซิเอล skill continue พิทักษ์อีก skill คือ auto ช่อง rear guard เอ้ย
เอ้ย
auto นะครับนำการ์ดบนมือคุณหนึ่งใบเข้า soul เมื่ออยู่ในกองหรือช่อง guardian จากบนมือคุณสามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายและ unit ของคุณที่มีความสามารถ Darkness หนึ่งใบ unit นั้นจะไม่ถูกโจมตีฮิตจนจบ turn นะครับ อีก skill คือ Active Drop Zone Gen Break 2 Darkness Counter Blast 1เลือกการ์ดตัวนี้นะฮะ ใบอื่นจาก drop zone หรือ soul ของคุณหนึ่งใบนะครับใบการ์ดนั้นจะสภาพหงายนำการ์ดใบนี้กลับขึ้นมือครับ
จะขอบอกนะฮะถ้าเกิดสมมติเจอ Deleter ใบนี้ก็คือเป็นหมันไปเลย
<laughs>
ครับผมตามนั้นครับ
ตัวต่อไปนะครับ White Fang Wheeler Skill สองตัวนี้คือ Active ช่อง rear guard Darkness Retire unit นี้ ถ้าจำนวนการ์ดใน soul คุณเป็น 20 ใบหรือมากกว่า เลือกการ์ดที่มีคำความสามารถ Darkness ของคุณที่เกรดแตกต่างกันเกรดละหนึ่งใบนำการ์ดเหล่านั้นกลับเข้ากองการ์ดและสลับนะ และสับกองการ์ดครับ ถ้าคุณนำกัด 4 ใบ เลือก unit ของคุณไม่เกิน 5 ใบ unit นั้นบวก6,000จนจบ turn ครับ
เก่งครับต่อไปครับผม
ต่อไปครับพระเอกของงานนะครับผมนะ ผู้มุ่งไปสู่ตะวันรุ่งชาลฮอต skill auto vanguard เมื่อ G unit ของคุณทำการ stride ทับ คุณสามารถ soul charge 2ถ้าทำเลือกการ์ดที่มีความสามารถ Darkness ใน soul ของคุณหนึ่งใบนำใบนั้นกลับขึ้นมือ และเลือกการ์ดบนมือคุณไม่เกินหนึ่งใบนำเข้า soul ครับ อีก skill ก็คือ
อ่า
auto vanguard Darkness และก็เลือก rear guard เกรดหนึ่งหรือสูงกว่าคุณหนึ่งใบนำ unit นั้นเข้า soul เมื่อจบ turn ของคุณถ้าคุณจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายคู่แข่ง retire rear guard ของตัวเองหนึ่งใบ และถ้า soul คุณมี8ใบหรือมากกว่าไอ counter charge หนึ่งครับ
ขอถามหน่อยฮะทำไมเป็นแวมไพร์แล้วทำไมต้องไปหาตะวันลูกเนี่ยไม่โดนเผาตายอะ
เพราะมันคือแวมไพร์ไม่เกี่ยวตัวนี้ผมเปิดโอกาสให้คุณเลยครับ
ขอแทรกเลยนะครับ ทิ้งไตรีปีนนะครับ จากบล็อกสามไอ้บล็อกสามปะวะสามดิ
ผมรู้ครับว่าคุณชอบ ผมให้คุณรีวิวตัวนี้
Succubus แห่งรักบริสุทธิ์นะครับ skill คือชูสาม search ชลาวัตครับผม skill ต่อมาคือทิ้งไตเกตบวกสอง
ถ้าคุณงงว่าเสียงเปลี่ยนเพราะอะไรก็ฟังจากเสียงพิธีกรมันก็น่าจะรู้นะครับ
อีลาวิงครับ
โอเคต่อไปคือ สังคนายกเทพปีศาจกัสทิล
เอาชื่ออังกฤษไหมครับ
กัตตีนเดี๋ยวไม่ใช่ชื่ออะไรครับ
เพลงนะ Evil Bishop
God กัตทีนครับผม
ว้าว skill ครับผมนะ auto ช่อง vanguard หรือ rear guard เมื่อเริ่มต้น ride phase ของคุณถ้าจำนวนการ์ดใน soul คุณเป็น8ใบหรือมากกว่า เลือก rear guard เกรด3ที่มีความสามารถ Darkness คุณ1ใบ คุณสามารถนำ unit นั้นกลับขึ้นมือได้ ดี skill คือ continue Gen Break 2 Darkness ในขณะที่ unit นี้จะเข้าสู่ช่อง rear guard เลือกการ์ดเกรด2ใน soul คุณไม่เกิน2ใบส่งการ์ดเหล่านั้นลง drop zone การ์ดใบนี้จะได้รับความสามารถของการ์ดเหล่านั้นครับ
ขอแทรกนิดนึงนะ skill ของขณะลงก็คือก่อนที่มันจะลงอะเราสามารถ soul blast สองเกรดอะไรนะเกรดสอง
เกรด 2 ครับ คุณต้องอันนั้นก่อนนะฮะ
ก่อนลงคุณ soul blast ทิ้งได้เลยแล้วคุณก็ลงมาได้เทคสองใบนั้น
ใช่ครับ คือถ้าคุณจะเล่นใบนี้คุณต้องคิดไว้ก่อนแล้วฮะ
มันมี combo อยู่ครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอีกทีอะรอ
ในตอน
อีกประมาณสามใบสามสี่ใบครับผมไล่ไปก่อนนะ
<laughs> ต่อไปครับผมนะ Revolting Bolt Skill Auto เมื่อ unit นี้ถูกนำเข้า soul ด้วยความสามารถการ์ดของคุณ ถ้า vanguard คุณมีความสามารถ Darkness unit เลือก unit ของคุณหนึ่งใบ unit นั้นบวก 4,000จบ turn นะครับ อีก skill ก็คือ continue rear guard Darkness ครับ gen break 1 Darkness แล้วก็ได้ resist ครับผมนะ หรือต้านทานนั่นเอง
จะขอแทรกอะไรนิดนึงนะฮะดีไซน์มันโคตรเหมือนนีแล้วผมนีใน
ได้
Shadow Paladin นะ
อ้าว ขึ้นรูป <laughs> คลิปนี้เน้นขึ้นรูป
ครับผม ตามนั้นนะ
โอเคครับ ตัวต่อไปนะครับผมนะ Gambling Psycho Killer skill คือ Continue ช่อง Vanguard หรือ rear guard Darkness unit นี้บวก 3,000 และอีก skill คือ auto rear guard gen break 1 counter blast 1การ์ดที่มีความสามารถ Darkness เมื่อ unit นี้โจมตี Vanguard ที่สำเร็จ คุณสามารถจ่ายคอถ้าจ่ายจั่วหนึ่งใบและ soul charge หนึ่ง
ค่อนข้างเก่งใช้ได้ ตัวเริ่มใหม่ครับผม
ตัวต่อไปครับ ตัวเริ่มใหม่ก็คือ Wamstrum Vampire skill คือ auto ผู้เริ่มต้น อีก skill คือ Active ช่อง rear guard gen break 1 Darkness counter blast 1ดันอยู่ในนี้เข้า soul เลือก retire การ์ดใบอื่นของคุณหนึ่งใบ เลือกการ์ดเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าที่มีความสามารถ Darkness ใน soul คุณไม่เกินสองใบนำการ์ดเหล่านั้นขึ้นมือ
ค่อนข้างเก่งใช้ได้
ขอถามหนะครับว่าตัวนี้กับตัวเริ่มเก่าๆ พวกEnigmatic Assassin กับไอตัว
Assassin ต้องใส่ deck อีกตัวหนึ่งก็ใส่อะตัวนี้ไม่ได้ใส่อยู่แล้ว มันเสีย counter blast นะ deck นี้มันคืนทรัพยากร counter blast ได้น้อยมาก ใบนี้ครับตัว combo กับกัสทิวนะผม
มันก็คือ b e l f a l Repulsor skill คือ auto rear guard gen break 2 Darkness เมื่อ unit นี้โจมตี Vanguard ถ้าจำนวนการ์ดใน soul คุณเป็น 8 ใบหรือมากกว่าจะจบการต่อสู้นั้น unit นี้บวก1มือ และคู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดเกรดศูนย์ลงมาช่อง guardian ได้
จะขอแทรกนิดนึงนะฮะ
ได้ครับ
บล็อกนี้ ไอตัวนี้มันเก่งกว่าตัว07นะ ไอตัวนั้นบอกว่า soul 15ห้ามศูนย์ soul 8 soul 8บวก5,000ตัวนี้ขอบอกว่าเท่าไหร่นะ soul 8ใช่ไหม
ใช่ครับ บวกหมื่น
บวกหมื่นห้ามศูนย์
ซึ่งบวกได้เยอะกว่าแล้วห้าม แล้วเราก็เล่นกัสทิลในการถอดไอตัวนั้นออก
กัสทิวถ้าเกิดสมมติถอดไอ้นี้ออก มันก็จะเป็นกัสทิวตี21,000ห้ามศูนย์แล้วก็ถ้าเกิดสมมติเล่นกับบาลัมนะผม51,000ห้ามศูนย์ตีโคตรแรง
สุดโหดครับผมนะ และก็มาถึงเกรดสี่กันแล้วนะครับ
ครับผมตามนั้น
ซึ่งอันนี้ก็คือจีกาการ์ดจีการ์ดก็คือ ความปรารถนาที่ทับถม โดลุจินาสุ skill continue ช่องจีการไอช่อง guardian ถ้าจำนวนการ์ดใน soul เป็น8ใบมากกว่า unit นี้ shield บวกหมื่นและไอ skill คือ auto เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง guardian เลือก rear guard เกรดหนึ่งหรือสูงกว่าของคุณหนึ่งใบ ที่มีความสามารถ Darkness สามารถนำอยู่ในเนียเข้า soul และจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ
ใช้ได้อยู่ฮะ
ถือเป็น shield ใหม่ที่โอเค ต่อไปนะครับผมนะ ความมืดที่ถูกปลดปล่อย Fly High skill คือ Auto Vanguard Darkness เมื่อ unit โจมตี คุณสามารถ soul charge 2ถ้าทำเลือก unit ของคุณหนึ่งใบ ตามจำนวนการ์ดใน soul คุณทุกๆ4ใบ unit เหล่านั้นบวก 5,000 ถ้าจำนวนการ์ดใน soul เป็น 13 ใบมากกว่า เลือกการ์ดไม่เกิน 4 ใบใน soul คุณที่มีเกรดแตกต่างกันนำการ์ดเหล่านั้นกลับเข้ากองและสับกองการ์ด และ unit นี้ได้รับบวก 5,000 ตามจำนวนการ์ดที่ถูกนำกลับเข้ากองการ์ดครับ
เก่งครับ บอกเลยครับว่าเก่งครับ แต่ใส่แค่ใบเดียวนะครับผม
แล้วเน้นเล่นช่วงกลางๆเกมอะครับ
ต้นถ้าเกิด
หรือต้นเลยครับ
กลางเกมประมาณกองเหลือน้อยๆหน่อยฮะ
โอเคครับ ตัวต่อไปพระเอกของ deck นี้อีกตัวหนึ่งเลยก็คือ ผู้ล่าวิญญาณบาลัม skill คือ Active ช่อง Vanguard once per turn counter blast 1เลือกหงายการ์ดที่คว่ำอยู่บน G ซองคุณหนึ่งใบที่มีชื่อเหมือนกับ unit นี้ เลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบ unit นี้ได้รับ power ตาม unit ที่ถูกที่เลือกครับ และได้บวกหนึ่งและ retire ตัวที่เราเลือกครับ
อืม
และคุณสามารถ soul charge 2ได้ตามจำนวน G ที่หงายหน้าคุณ คุณจะทำกี่ครั้งก็ได้ครับตราบใดที่ G คุณหงายเท่าที่มันกำหนด
ครับผม skill ต่อมาโคตรโกงอะ
skill ต่อมานะครับที่โกงสุดๆก็คือ Continue Vanguard Gen Break 3 Darkness ถ้าจำนวนการ์ดใน soul เป็น 13 ใบหรือมากกว่า คู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดเกรดหนึ่ง จากบนมือลงมาช่อง guardian ได้ครับ
skill คล้ายๆของไอ ออราเคิลนะที่บอกว่าห้ามศูนย์ห้าม G ครับผมอารมณ์เดียวกันเลยฮะ แล้วก็ขอแทรกนิดนึงนะใบนี้เป็นตัวปิดนะผม ถ้าเกิดคุณไม่มีกิลเดเลคุณสามารถอาบินิสเป็นตัวปิดได้อะแต่คุณต้องวาง trig กับ critical ใช่ไหม ใช่สิ
แต่ได้สีใดครับ ค่อนข้างมีโอกาสออกอยู่
ครับผม
ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้กับการรีวิว การ์ดจาก VGT GBT 14-2
อืมครับผม DY Apocrypha
นะครับ DY Apocrypha ชอบกันไหมเอ่ย ชอบไลค์แชร์ subscribe ครับไม่ชอบไลค์และเรามี Fanpage แล้วขึ้นมาให้กดติดต่อ นะครับกดติดตามกันได้อัปเดตข่าวสารตลอดเวลาเราคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ